เออไม่มีอะไรจะเรียน
ในเมื่อการเรียนเก่งไม่ได้ทำให้เพื่อนมีความสุข ถ้าเลือกกับคนถ้าเลือกกับเสื้อตัวนี้กับผู้ชายนี่เลือกอะไร
รู้สึกมีอารมณ์มากเลยครับ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
สวนรังสิตค่ะ
สวนกุหลาบรังสิตเป็นโรงเรียนที่ดีมาก นะโรงเรียนที่ดีมากครับ โรงเรียนสีอะไรครับ
ชมพูฟ้า
ชมพูฟ้าถือว่าอินเทรนด์นะครับเออภูมิใจไหมครับกับสีนี้แล้วก็โรงเรียนของน้อง
ภูมิใจค่ะ
โอ้โหเนี่ยสายตานี่ไม่เคยหลอกใครเลยแล้วแล้วเนี่ยทุกครั้งที่น้องออมพูดเนี่ยน้องออมจะหยีตานิดนึงเออเนี่ยถือว่าไม่เคยหลอกใครเรียนดีไหมครับ
ดีค่ะ
เป็นคนเรียนดีไหมครับดีค่ะมึงมึงมั่นใจในตัวเองมากไปไหมนะเฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้ถ้าตัวมึงเก่งมากอะเออเรียนดีไหมครับดีค่ะ ฮะ จริงเหรอ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้า อยู่สายเลยครับ
วิทย์คณิต
คิดยังไงถึงเอ็นถาปัตย์
เออไม่มีอะไรจะเรียน
ไม่มีเดี๋ยว ถ้าถ้า ถ้า สามจุดเก้า อยู่สายวิทย์แล้วมึงไม่มีอะไรจะเรียน แล้ว โด่งแน่แหละ อ๋อโด่งสักอุ้ยเฮ้ยอย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมัน อ่า เขาตูนี่เท่าไหร่ น้องเขาตูนี่เท่าไหร่ น้องเขาตูนี่สี่ศูนย์ เบาๆหน่อยก็ได้ลงมาหน่อยเรียนอะไรได้ศูนย์ศูนย์ เออห้องนี้มีใครคิดว่าตัวเองได้เกรดเฉลี่ยที่ที่ต่ำที่สุดไหมที่แบบมาแข่งขันกัน ฮะ เฮ้ยไม่เอามึงสิ ถ้าถ้ามึงก็ล้มกระดานเนี่ย โอ้โห ฮะ อ่า เขาเป็นคนจริงใจพี่เอกอะอ่ะอ่ามองไกลๆนี่น่าจะมีน่าจะมีเอ่อน้องคนหนึ่งนะน้องชื่อน้องผิงนะเออเป็นส่งเข้าประกวดน้องผิงได้เกรดเฉลี่ยอะไรครับ เท่าไหร่ เออโอ้โหไม่แล้วหน้าตามันแบบ สามจุดเจ็ด ครับแล้วเหมือนชัยชนะเหมือนถามกูติกูบอกแล้วผิงอย่าทิ้งมานะ เนี่ย พี่บอกให้มีใครที่ได้เกรดเฉลี่ยสัก สองจุดหนึ่ง ไหม ไม่มีเหรออ่ามีแล้วครับที่บอกให้ สี่จุดศูนย์ นั่นกระจอก มึงกล้าทำได้ สองจุดหนึ่ง บ้างเลยมึงจะมาพูด ใช่ไหมคนที่ได้เกรดเฉลี่ยระดับล่างเนี่ยไม่ใช่โง่หรอก เออไม่ใช่โง่ไม่ใช่ตั้งใจเรียนแล้วมันเรียนไม่ได้ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นอย่าไปเรียกว่าโง่เอออย่าไปย้ำ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาไม่รู้จะเรียนเก่งไปทำไมในเมื่อการเรียนเก่งไม่ได้ทำให้เพื่อนมีความสุขถูกไหมเออมึงเคยมึงเคยออกมาจากห้องสอบไหม มึงเคยมาจากห้องสอบแล้วเพื่อนถามเราไหมเฮ้ยเธอมึงทำได้ไหม ทำได้ไหมแล้วถ้ามึงหันไปมึงตอบว่าได้ไม่ผิดสักข้อเลยมึงเพื่อนมึงจะมีความสุขไหมไม่มีมึงต้องบอกเพื่อนว่าอะไรโอ้ไม่ได้ว่ะนี่เพื่อนมึงจะเริ่มมีความสุขเอออย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกูวะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะแยะมีคนถามว่าฝนตกใส่เสื้ออะไรดีเออแนะนำว่าไม่มีอะไรเหมาะสมกับคุณเท่ากับเสื้อที่มีเครื่องหมายนี้แล้วครับ เออแบบนี้ อยากรู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้มีข้อดียังไงไหนลอง เห็นแล้วเห็นแล้วรู้สึกรู้สึกไงกับเสื้อตัวนี้
ประทับใจมาก
นี่แหละนี่แหละครั้งเดียวเยอะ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 เออคุณคุณเห็นเสื้อตัวนี้คุณเห็นเสื้อตัวนี้คุณรู้สึกไง
มันสวยมากพี่
เออ ถ้าเลือกกับคนถ้าเลือกกับเสื้อตัวนี้กับผู้ชายนี่เลือกอะไร ผู้ชายหนีไปขอเสื้อก่อน เย้เย้ เออโอ้ อันนี้นะครับนี่คือเสื้อตราเอลเพนถ้าคุณใส่แล้วคุณมีความ คุณวาดไม่เก่ง คุณคิดอะไรไม่ออกพี่บอกเลยถ้าคุณใส่เสื้อตัวนี้ นะ คุณจะมีความเขาเรียกอะไรอะวิญญาณวิญญาณของครีเอทีฟมันจะฝังลงไปในตัวคุณคุณจะคุณจะคิดไม่ถึงจากที่คุณเคยเออจากที่คุณเคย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 ไม่ใช่ จากที่คุณเคยเขียนอุบาทมากๆไม่สวยเลย ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงนะจากที่คุณเคยเป็นคนดีสงบเสงี่ยมเป็นเป็นเหมือนคนเรียบร้อยคุณจะกลายเป็นคนบ้า
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
กลายเป็นคนบ้าคุณจะกลายเป็นคนแต่คนบ้าที่น่ารักเพราะคนใส่เสื้อตัวนี้น่ารักทุกตัว น้องเลือก ไม่หมายถึงเสื้อน่ารักทุกตัวถ้าใส่เนี่ยน่ารักทุกคนเออคำถามคือเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ บอกเลยต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทแต่เราไม่ขาย ขายไม่ได้จริงๆเออเราต้องขายต่ำกว่าทุนเออมันขายไม่ได้จริง
มันขายไม่ได้จริง
ๆมันจะได้ยัง เออ มัน ที่เราลดเหลือ เก้าสิบเก้าบาทเราไม่ขายพี่บอกเลยเราขายไม่ขายต่อให้ลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทเราไม่ขายเพราะเราไม่ทอนหนึ่งบาทเราขายหนึ่งร้อยบาท เราขายหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าคุณซื้อสองตัว สองร้อยบาทถ้าคุณซื้อสามตัวก็สามร้อยบาทถ้าคุณซื้อสี่ตัวก็สี่ร้อยบาท เอ่อถ้าคุณซื้อห้าตัว เรามีสิ่งพิเศษจะแถมให้คุณทุกคนอาจจะรู้ว่าเอ้ย เราจะแถมอะไร เห็นเสื้อแล้วรู้สึกไง
รู้สึกมีอารมณ์มากเลยครับ
ความประทับใจ อ๋อ ความประทับใจ ซื้อห้าตัวเราแถมนี่ เราแถมไอติมคิทแคทหนึ่งอัน หนึ่งแท่ง สุดยอดมันต้องได้ แต่ถ้ายังไม่พอใจ ถ้ายังไม่พอใจ พี่มีอะไรนำเสนอ นี่นะครับ โอเค อันนี้คือน้ำน้ำดื่มไอเดียเวิร์ค คุณสามารถซื้อแล้วก็กินได้ พี่ล้อเล่นนะเรื่องของ เพราะพี่ไม่แถมเป็น เพราะพี่ไม่แถมเป็นไอ้นี่ พี่ไม่แถมเป็นเอ่อพี่ไม่แถมเป็นน้ำ พี่แถมเสื้อตัวหนึ่ง ก็แสดงว่าซื้อห้าได้หก เจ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  แสดงว่าอะไร โปรโมชั่นนี้ถามเพิ่งมาวันไหนเพิ่งมาวันนี้ ถ้าคุณซื้อก่อนหน้านี้ไปวิธีการแก้ของคุณคืออะไรรู้ไหม คุณต้องซื้ออีกห้าตัว เพื่อคุณจะได้แถมอีกตัวหนึ่ง ใส่ทุกวัน ใช่ คุณคุณถามตัวเองหรือยังว่าคุณมีมันใส่ได้ทุกวันหรือยัง ถ้ายังไม่มี อ่า อ่า น้องลูก้าครับ พี่ถามหน่อยดิ ปัจจุบันนี้คุณมีปัญหาอะไรกับ เฮ้ยทำไมงานเป็นอย่างเงี้ย
โอ้พี่ผมบอกเลยเมื่อวานผมไปกินย่างเนยมาแล้วฝนมันสาดฝนมันสาดแล้วไอ้กระเป๋าเนี่ยพี่มันไม่ทนน้ำ มันไม่ทนน้ำแล้วมันอันเนี้ยมันมันอยู่ในกระเป๋าผมไงแล้วคือน้ำมันสาด
เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่คุณก็ไปกินกับคุณโด่งเหมือนกัน แล้วทำไมโด่งไม่มีเกิดปัญหาเรื่องนี้วะ ผมใช้กระเป๋าเอเลเพสครับ เพราะคุณใช้กระเป๋าเอเลเพส ใช่ครับผม อ๋อ อ๋อ กระเป๋าเอเลเพสนี่กันน้ำได้เลยเหรอ กันน้ำได้ครับ อ๋อ โหมัน เออ โอ้โห อ่า อ่า ตัวนี้เดี๋ยวมา episode หน้านะครับ อ่า เราจะมา present ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่เราเราออกแบบมาเพื่อที่เพื่อที่แก้ปัญหาให้น้องทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กแบบ หรือว่าอะไรที่มันกันน้ำได้ หรือว่าการพกที่มันในนี่และราคาจับต้องได้ ถือเป็นสิ่งพิเศษสำหรับทุกๆคนนะครับ อ่าอุ๊ยขอโทษขอโทษ โอเค อะไรนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาจัดโปรโมชั่นใน episode หน้าครับ อ่า วันนี้เราเดี๋ยว episode หน้าจะมีการ แต่เราจะไม่ไลฟ์ขายของนะครับ เดี๋ยวเรา อ่ะ วันนี้ครับ ก่อนจากกัน ขออีกหนึ่งครับ ไม่ขำแต่ขำครับ ไป
ก็คือเมื่อวานที่เกิดฝนตกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะผมขึ้นรถเมล์ปากลีก็เลยต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อพี่ข้ามถนนอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นก็คือผมหาสะพานไม่เจอครับ
เนาะทำไมพี่
เพราะว่าสะพานมันลอยไปแล้วครับ
อ่าตะกี้มีขำแต่ขำทุกคน
ไอ้มดแดง อาละวาด
โอเคครับ แล้ววันนี้แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันที่เขาเรียกว่าเสียงหัวเราะท่วมท้นนะเสียงหัวเราะท่วมท้น นะครับ อ่า อ่าอย่าลืมนะครับเรียนเอลเพนไม่ได้ได้แต่ความรู้อ่า แต่แต่จะไม่ได้อะไรเลย กินเยอะๆโอเคครับไปไปแล้วครับบ๊ายบาย วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการกินไอติมโดย New Normal ถ้าคุณอยากเลียไอติมเมื่อไหร่ one two three เปิด ดูด เทแล้วทิ้งแล้วปล่อยชุบทิ้งโอเค
รบกวนน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้กับคลิปของ e l p a n ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ ขอบคุณครับ